อากาศร้อนไหมคะ อากาศร้อนแต่ใจไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อนตามอากาศนะคะ ทุกๆท่าน วันนี้คิดถึงทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ยามว่างเราก็มาเจอกันนะคะ ในหลายๆช่องของโลกโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะช่อง TikTok ช่องนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเพจของครูวิวนะคะ เพียนายทุ่งสงนครศรีธรรมราช หรือจะเป็นหน้า Facebook ส่วนตัวของครูวิวนะคะ กัญญาชัยสิทธิ์ เราจะเจอกันที่สาขาทุ่งสงนะคะ เพียนายสาขาทุ่งสงนะคะ เป็นของจังหวัดนครศรีธรรมราช หรือจะเจอกันในทุกๆวันนะคะ ยามเย็นในช่องการเรียนรู้ของโลกออนไลน์นะคะ และครูวิวก็กำลังจะเปิดนะคะกำลังจะเปิดห้องกลุ่มออนไลน์นะคะ ที่จะเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของหมู่บ้านนะคะของ รักบ้านชายเขา หรือว่าจะเป็นหมู่เก้าของเรากำลังจะเปิดนะคะ เพื่อที่จะ พบปะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยน